เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้มาอัปเดตกันต่อนะคะหลังจากช่วงเช้าแอดมีการอัปเดต รัฐมนตรีช่วยเกษตรมอบเงินเยียวยาให้กับสำหรับผู้ที่เลี้ยงโคและกระบือนะคะคลิปนี้มาอัปเดตกันต่อเกษตรกรมีเฮรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยคลิปนี้นะคะคนเลี้ยงโคเฮรัฐมนตรีช่วยเกษตรจ่ายชดเชยป่วยลัมปีสกินกว่า15ล้านบาท เกษตรกรมีเฮนะคะรัฐมนตรีช่วยเกษตรลงพื้นที่เยียวยาจ่ายเงินชดเชยผู้เลี้ยงโคที่ได้รับผลกระทบป่วยลัมปีสกินรวมกว่า15ล้านบาทหลังป่วยตายกว่า600ตัวกำชับปศุสัตว์เฝ้าระวังดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ22 มกราคม 2565 ณ หอประชุมมรุขนครโรงเรียนนครพนมพิทยาคมนายประภัสร์ โพสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายสุภชัยโพสุสสนครพนมเขต1พรรคภูมิใจไทย รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นายไพจิตรศรีวรขานสสนครพนมเขต3พรรคเพื่อไทยนายชาญชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมพิธีมอบเงินเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโค-กระบือหลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกิน ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม 64 ที่ผ่านมาถึงปัจจุบันทำให้มีโค-กระบือป่วยรวมทั้งสิ้น 8,571 ตัวและตาย 709 ตัวทำให้เกษตรกรได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะคะ 3,975 รายโดยทางหน่วยงานราชการได้ดำเนินการขออนุมัติงบประมาณให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2562 เพื่อช่วยเหลือเยียวยารวม 625 รายเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ 15,785,000 บาทซึ่งจะมีการชดเชยตามความเหมาะสมเป็นรายไปและโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงทั้งนี้ในปี 64 ที่ผ่านมาจังหวัดนครพนมมีผู้เลี้ยงโค-กระบือรวมทั้งสิ้น 42,788 รายโดยแบ่งเป็นโคเนื้อ 144,859 ตัวกระบือ 5,814 ตัว นอกจากนี้ยังได้มีการกำชับให้หน่วยงานปศุสัตว์ดูแลเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องป้องกันการระบาดซ้ำอีก ขณะเดียวกันทางนายประภัสร์ โพสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวถึงแนวทางช่วยเหลือส่งเสริมเกษตรกรระยะยาว พร้อมได้ชูโครงการสานฝันสร้างอาชีพ ยกระดับรายได้เกษตรกรนะคะ เป็นความร่วมมือระหว่างกรมปศุสัตว์กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ในการส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรนะคะ เพื่อทำให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมาเกษตรกรได้รับผลกระทบทั้งจากปัญหาภัยแล้ง น้ำท่วมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด และโรคต่างๆ โดยได้มอบหมายให้ธกส.สนับสนุนวงเงินที่เกษตรกรสามารถเข้าถึงได้ ทั้งเกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกส.เดิม และเกษตรกรรายใหม่ โดยสามารถยื่นกู้ได้ที่ธกส.ทุกสาขา เกษตรกร 1 รายสามารถกู้ได้ไม่เกิน 100,000 บาท ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน มีเพียงคนค้ำ2 คน สามารถยืมได้ 3 ปี ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลืออีกทางนะคะ